ในนามของสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏนครศรีธรรมราช ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้มาถึงณวันนี้คือการเข้ารับปริญญาบัตรในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สภามหาวิทยาลัยเข้าใจดีว่าท่านต้องใช้ความมุมานะอุตสาหะ ภาคเพียร นะทั้งการ ชีวิตส่วนตัวแล้วก็ทางการจัดการศึกษา จนกระทั่งได้บรรลุความสำเร็จนะในหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก ในโอกาสนี้ ต้องขอแสดงความอีกครั้งยินดีอีกครั้งหนึ่งที่ท่านจะได้เข้ารับปริญญาบัตรจากผู้แทนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระกรุณาธิคุณได้ให้มา เป็นผู้มอบปริญญาบัตรแก่ท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นบัณฑิต อยากจะฝากข้อคิดกับบัณฑิตทุกคนว่าเมื่อเราเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยนะเราต้องรักษาภูมิรู้ภูมิธรรมและก็ต้องเป็นบุคคลที่มีประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติรวมทั้งครอบครัว ในโอกาสนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้อำนวยอวยพร ให้กับบัณฑิตทุกคนที่มาพร้อมใจกันเพื่อเข้ารับปริญญาบัตรในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ได้ช่วยกันพัฒนาสังคมประเทศชาติและชีวิตครอบครัวของท่านทุกคน และให้ท่านมี อายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็ให้มีความสุขความเจริญในทุกมิติที่ท่านปรารถนาสวัสดี